ในหนังมันเขี่ยๆอย่างเงี้ย พ่อเขาเคยผมเคยเห็นในหนังมันเขี่ยๆอย่างนี้นะ
ต้องทำปากหน่อย
หลุดแล้ว
ต้องทำปากหน่อย
หลุดแล้ว
นะหนูแล้วล่ะ
นี่ไง
เฮ้ยทำได้ไงอะ
พ่อ นี่ตัวอะไรอ่ะ
จะได้อย่างที่เขาทำกันจริงวะ เฮ้ย ไอ้ยา มันได้จริงๆนี่วะ
ใครมาทำอะไรหน้าบ้านวะ พ่อ ใครมาทำอะไรหน้าบ้านไม่รู้พ่อไปดูหน่อยดินู่นน่ะนู่นน่ะ
ใช่ปะ
พ่อไปดิพ่อไปดิ เฮ้ย เอาอีกแล้วอ่ะใช่คนเดิมเปล่า ยังไม่ไปอีกเหรอ
โอ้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 ยใจอายสิขาด
มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ
ไอ้โจร
โอ
โอ้โห
้
500
ย
พีไม่ได้ให้เกียรติหน้ากากผมเลยโอ้อะไรอ่ะ
แล้วมึงจะมาทำอะไรอีกเนี่ย
อ้าวก็รายการรู้ทันโจร EP 2ไงพ่อ EP แรกไม่สำเร็จไงผมก็เลยไปสั่งเครื่องมือจากจอมโจรระดับโลกมาเลยนี่
จอมโจรระดับโลก
เขาบอกว่า
ใช้เครื่องมือแค่เนี้ย
เขี่ยคันไหนหลุดคันนั้นนี่ก็เลยซื้อมาลองว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าแล้วเราจะมีวิธีป้องกันกับโจรกระจอกนี้ได้ยังไง
ไอ้ยิ้ม
นี่
เนี่ยนะ เนี่ยแน่จอมโจร
นี่จอมโจร
ระดับโลก
แล้วมึงพกทิ้งขนาดเนี้ย มึงล้มไปเนี่ยมันก็ตายแล้วมันตาย
เมื่อกี้เขี่ยเกือบหลุดแล้วนะเนี่ยโอ้โหใน teaser พี่ยิ้มเขี่ยหลุดไปแล้วดูเว้ย
อะไรนะเกียร์
เอางี้ดีกว่าก่อนที่ไอเสือยิ้มนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดคลิปกันเลยดีกว่า
ใช่
มา
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel
ครับ เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
ช่วงรู้ทันโจร
โจ ร
บ้านกูโจรเยอะ
เอ๊ะ
ถอดแล้วหน้ากากถอดไปแล้ว
ฮะ
ถอดไปแล้วหน้ากากถอดไปแล้ว
ถอดไปแล้วถอดไปแล้ว
เปล่ากูจะหยิกได้มันหนาไหม มันหนาหรือเปล่า
อ๋อ วันนี้ได้ผลแน่นอน
ของมึงยัง
EP ที่แล้วแม่เหล็กอะไรมันใช้ไม่ได้ ยิ้มไปคุยกับเสือมาแล้วเสือเบิ้ม
ไม่ได้ เสืออะไร เสือเบิ้ม
ที่เขา ปล้นอยู่ร้านนู่นนตะเข็บน้องน่ะ
อ่ะ
โอ้
ลองดิ
วันนี้ยิ้มไปซื้อมาแล้ว
ลอง
มาพ่อท้ายิ้มใช่ไหม
เอา
เดี๋ยวยิ้มหาอันนึงก่อนยิ้มคิดว่าน่าจะเป็นคู่
ลองดิ กูยังไม่เคยเจอโจรอะไรมันพกคิงขนาดนี้เห็นมันเอาไม้จิ้มฟันเหน็บมา
พ่อ ไหนไหนดูดิอุปกรณ์เขาเป็นยังไง
อุปกรณ์นี่ครับนี่ครับนี่คือเขาเรียกว่ากุญแจผี เอาจริงๆอ้าว
แล้วทำไมมันมีหลายอันเอามาดูหน่อยดิ
มันแล้วแต่รุ่นกุญแจยังไง
นี่มันโจรกระจอก
เฮ้ยของแท้นะพ่อ
นี่จะทำเลยเหรอ
โจรกระจอก
ทำเลยนี่อยากรู้ว่าออกจริงหรือเปล่า
อ่ะ พ่อว่า
ไม่หอก
ไม่ออกใช่ไหมอ่ะดูเลยมาพร้อมกันเลย
3 นาที
<laughs> 3 นาที มึงกล้าพูดนะ
<laughs>
3 นาที สักครึ่งชั่วโมงเป็นไง
เฮ้ยพ่อ
ฮะ
เดี๋ยวออกจริงๆ
ฮะ
จริงๆออกเลย
อ่ะตอนนี้ผ่านแล้ว1 นาทีนะคะ
มาแล้วพ่อมาแล้วมาแล้ว
กูกลัวโต๊ะว่ะ
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วนี่เราก็เขี่ยเขี่ยเงี้ยทุกคนเขาเคยเห็นในหนังอะในหนังมันเขี่ยเขี่ยอย่างเงี้ย พ่อเขาเคยผมเคยเห็นในหนังมันเขี่ยเขี่ยอย่างงี้นะ
ต้องทำปากหน่อย
หลุดแล้ว
ต้องทำปากหน่อย
หลุดแล้ว
นะดูแล้วล่ะ
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำได้ไงอะจริงปะเนี่ย
เรื่องจริง
เดี๋ยวกุญแจมีปะเนี่ย
ไม่มี
นะตัวสองตัวสอง
ตัวสองนะครับทุกคน
เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวสอง
ทำได้ไงอะ
เฮ้ยอย่าไปว่ามันจนกระจอก
เฮ้ย
ไหนเนี่ยขอดูใกล้ๆได้ปะ
ตัวสองตัวสอง
ทำได้จริงปะเนี่ย
จริงๆ
ไม่น่าได้อ่ะเมื่อกี้ฟุกพ่อ <laughs> อันเมื่อกี้ฟุก
กูเหนื่อยกับมันว่ะ
กูเหนื่อยกับมันว่ะ
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกู
นี่นะมานั่งดูลูกชาย แงะกุญแจอ่ะ
ยิ้ม หน้าอย่างมึงอะกูว่าไม่ได้แดกอะทางนี้
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
นั่นน่ะ
เปลี่ยน
เฮ้ย
มีอีก
มีการเปลี่ยนอาวุธด้วยเหรอ
มีหลายอันมีหลายอัน
มีเปลี่ยนอีก
แล้วถ้ามืดๆนี่จะเปลี่ยนยังไงอะ
นี่หลุดไปครึ่งแล้ว
เย้ นี่ถ้ามึงนี่ไม่ใช่ลูกกูนี่กูลาออกไปนานแล้วนะ
ลาออกจากความเป็นพ่อ
บริษัทมึงเนี่ยกูชักเอือมละอาแล้วอะอะไรตาอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมึงไม่ได้ศึกษาเลย
มาแล้วมาแล้วเห็นไหมเห็นไหมลูกกุญแจบิดไปครึ่งแล้ว ต้องใจเย็น นี่
เฮ้ย
เห็นไหมเสียงดังแป๊กแล้วเห็นไหม
เออ
แน่
ดูแล้วดูแล้วดูสอง
แน่
อันนี้ไม่ถึงอันนี้ไม่ถึง
โอ้โห มันช่างกล้ามันช่างกล้าจริงๆฮะ
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นเราเป็นโจรมือใหม่ อันนี้ชัวร์
โอ้โหกว่าจะหาได้นี่เจ้าของบ้านมานี่คือ
เฮ้ยยิ้ม
ลายมือติดเต็มเลยนะ
พ่อหิวข้าวแล้ว
ออกแน่นอนพ่อวันนี้แหละมัน
เดี๋ยวพ่อไปกินข้าวกันนะ
เฮ้ยมันต้องแกรกเฮ้ยเฮ้ยฟังเสียงดิเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะมาแล้ว
มาแล้วลง
ฝนก็มาด้วยพ่อ
ฝนก็มาด้วย โอ้ย
อะไรอะ
นะโม เล่นคาถาด้วยนะโอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มันเด้งเกือบหมดแล้วนะทุกคน
จริงเหรอแล้วตอนนี้คือเด้ง
จริง
เอา
กลับ
เด้งกลับมาแล้วว้ายมือหลุดอุ้ยหูยหลุดเลยอ่ะ
เฮ้ย ไหน
โอ้
เกือบ
อันนี้คืออะไรถ้าหลุดแบบนี้คือต้องเริ่มใหม่เหรอ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ใช่ ใช่
มือ เกือบ
อันนี้คือหลุดต้องเริ่มใหม่หมดเหรอ
ใช่
อันนี้คือหลุดต้องเริ่มใหม่หมดเหรอ
ใช่
ไปไม่ถึงฝัน แต่ฉันจะไม่โทษใคร
ทุยเหนือเหลือเกิน
อ่ะทุกคน มาดูกันนะคะตอนนี้ผ่านไป10 นาทีแล้วยังไม่เห็นได้เลย เมื่อกี้มันแค่ฟุกเป็นไร
ลูกใหญ่อะมันกรมันแข็ง
อาการเหมือนเมื่อยมือนะ
ตอนนี้เหลือฟันเดียวเท่านั้น
จริงอะ
ใช่ในปากกูเนี่ย โอ้ย ปวดมือ
เดี๋ยวอะไรวะโจรกระจอกจริงเลย
เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้
อะไรวะโจรกระจอกจริงเลย
Yes
ผมว่ามันได้อย่างนั้นพ่อ
ฮะ
เราต้องหาวิธีป้องกันมัน ป้องกันไม่ให้มันเอากุญแจเราออกไปได้
เห็นมันเอาไม้จิ้มฟันเหน็บฟันมันมาเงี้ยมันถึงเงี้ยออกเลย
เอางี้
โอ้ยเนี่ยมันหนังจีน
เอาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
หนังจี
เอางี้
หนังจีน
เมื่อกี้ตัวทำลูกเล็กได้ใช่ป่ะขอดูลูกเล็กอีกรอบแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะมาหาวิธีนะคะป้องกันไม่ให้โจรนั้นอะมาสะเดาะกุญแจเข้าบ้านเราได้ทุกคนเราจะรู้ทันโจรไปด้วยกัน
ใช่ อ่ะ ถูกต้อง ดูลูกเล็ก
ลูกเล็กเอาอย่าให้เสียขี้หน้าเขานะ
ใช่
นี่นะทุกคน
เราต้องใจเย็น
ลูกเล็กคือว่ามันง่ายกว่าลูกใหญ่ใช่ไหม
ลูกเล็กกับกรมันนิ่ม
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เป็นเครื่องมือเฉพาะนะครับทุกคนห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
อันนี้เราทำให้ทุกคนรู้ดูเฉยๆว่ามันมีเครื่องมือแบบนี้จริงๆนะมันแบบ
รู้ทันโจรนะครับทุกคน
แต่ว่าเราจะมาหาวิธีป้องกันกันให้มันเหนือกว่าไอ้พวกจอมโจร500พวกนี้นะคะ
ใช่แล้วทุกคน ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วสอง
เฮ้ย
นี่ไง
เอ้าหลุดแล้วพ่อ
ก็บอกแล้วไงครับทุกคนว่าตัวเล็กเนี่ยกรมันนิ่ม
ถ้างั้นเราต้องอย่าใช้กรเล็ก
แล้วกรมันสั้นเราสามารถงัดงัดงัดเรียงฟันแล้วมันก็เด้ง
ต่อไปนี้นะถ้าจะล็อกอะไรห้ามไปซื้อตัวเล็กนะ
ห้ามซื้อ ใช่ครับ
ตัวใหญ่จะปลอดภัยกว่า
เพราะว่าโจรมันงัดตัวเล็กออกตัวใหญ่มันงัดไม่ออก
ใช่
เนี่ยถ้ามัน
ขอตัวใหญ่หน่อย
อีกทีเหรอ
ขอตัวใหญ่เบิ่ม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 เลย
นี่นะคะตอนนี้นะคะพี่ยิ้มกำลังจะลองนะคะใช้วิชาที่ไปเรียนจากจอมโจรระดับโลกอะไรนะ
The Ripper
The Ripper เนี่ยที่เขาสอนพี่ยิ้มมาเนี่ยตัวต่อตัวเลยมาดูกันว่าตัวใหญ่เนี่ยจะสำเร็จหรือเปล่า
ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> เอ้า
แข็ง
จริงเหรอ
จริงๆจริงๆ
เฮ้ยแสดงว่าตัวใหญ่นี่ดีกว่า
ตัวใหญ่กรแข็งใช่ครับใช่ครับดังนั้นเรามีวิธีที่เราจะป้องกันตัวเล็กไม่ให้หายเดี๋ยวมา
แนะนำ บอกพ่อด้วย
ทำไม
เราสามารถใช้กรตัวเล็กได้แต่ว่าเรามีวิธีป้องกันไม่ให้เจ้าจอมโจรกระจอก The Ripper เนี่ยเอาออกไปได้
เอาติดกาว
เดี๋ยวดู เดี๋ยวจัดให้
ติดกาวฮะ
พ่อว่ายิ้มมันทำอะไร
<laughs> ติดกาว
ติดกาวเหรอ เฮ้ยมันง่ายเกินไปป่ะพ่อ
ติดกาว
แปะนะของแม่เรียกเหรอ
เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
หนักกว่าออกเลย
เป็นไงอ่ะพ่อคาดไม่ถึงเลยอ่ะ
ไอ้เจฟ หัวมึงแปลได้ว่ะโอ้โห
เวลาจะไปไหนบอกทุกคนไป
ผมบอกเลยนะครับด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกองพลปตอและทีมงาน 28A นะครับ บอกเลยว่าถ้าทุกคนจะไปไหนข้างนอกบ้านอะไรก็แล้วแต่การที่คุณจะล็อกกรเพียงชั้นเดียวมันไม่มีความปลอดภัยต่อไปแล้ววันนี้ครับพี่มีวิธีครับ
ระดับวิศวะมาเองวันนี้
เซฟ2 ชั้น
เป็นไง โอ้โห
สองชั้นเป็นไงอะพ่อคาดไม่ถึงอะดิ
โอ้โห โอ้โห
บอกเลยนะพ่อว่าขนาดตู้เชื่อม ตู้เซฟ
เออ
ก็ยังต้องใช้
มันสายแล้วเนี่ยเขานัดลูกค้าไว้อะเขาจะออกจากบ้าน
หมีบไว้ หมีบไว้ เอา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 
ว้าว
หากจะตายก็ตายไปแล้วเจออีกทีจะสักเท่าไร
นี่ไงวิธีเซฟ2ชั้น
เออ ได้ยังได้ยัง เร็วๆจะออกจากบ้านแล้ว เป็นไงพ่อ
โอ้
ปลอดภัย
ใครจะมาฉลาดเท่ามัน
แล้วตัวเชื่อมล็อกไอ้นี่ติดกับนี่ทำไมอ่ะ
อ้าว
มันก็สะเดาะได้อยู่ดี
มันสะเดาะได้แต่มันแกะกุญแจออกไปไม่ได้
แต่มันแกะกุญแจออกไปไม่ได้
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
แล้วไม่เข้าบ้านเหรอ
เขาจะเสร็จปั๊บเนี่ย
ฮะ อ๋อโจรมันไม่เข้าบ้านโจรมันขโมยกุญแจ
จะเอา
เสร็จปุ๊บ
ใช่ป่ะ
กุญแจ
ไม่โจรมันน่ะก็เข้าบ้านนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวเราพอเชื่อมอันนั้นเสร็จปุ๊บอ่ะเป็นชั้นที่1ใช่ป่ะ
ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วเราก็เชื่อมประตูสองฝั่งติดด้วยกัน
อ๋อ พ่อก็โง่
เนี่ยพอพ่อเชื่อมปุ๊บประตูติดด้วยกันปุ๊บ
อ่าใช่อ่าใช่โจรเข้ามันไม่ได้อ่าใช่
เข้าก็ไม่ได้ ออกก็ไม่ได้
ใช่
เราจะไปไหนก็ไม่ได้เราก็อยู่ในบ้าน
ใช่ โอ้ แล้วมึงจะทำอย่างนี้อะไรฮะมึงจะทำอย่างนี้อะไรฮะ
โอเคทุกคน
เป็นยังไง
เป็นยังไง
เถอะ
มันสามารถสะเดาะกุญแจได้จริงๆทุกคนแล้วก็
เก่งไงเก่งไง
แต่ว่าลูกใหญ่จะยากนิดหนึ่งนะคะลูกใหญ่ก็จะปลอดภัยกว่า
ลูกใหญ่จะยาก ต้องใช้ความสามารถฝึกวิชานิดหนึ่ง
ใช่ถ้าใครแบบว่าจะหากุญแจก็ซื้อลูกใหญ่หน่อยแล้วกันนะทุกคนแล้วก็ถ้าใครจะอยากป้องกันนะคะโจรก็คือเชื่อมไปเลย
ซื้อดีๆแล้วกัน เชื่อถูกต้อง แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
โอเค
EP หน้านะครับกับรู้ทันโจรนะครับผม
โจร เขาว่า EP
เราฉลาดบ้านนี้ไม่ได้กินแล้วหรอก
รายการนี้ไม่น่ามีอ่ะพี่ทำไมไม่รู้ไร้สาระมาก โอเคเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปหน้านะคะให้มันมีสาระให้มันแบบว่าน่าดูมีความรู้มากขึ้นนะทุกคน
ใช่
<laughs> สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับ
Subscribe ด้วยนะคะ
จำหน้าเขาไว้ลูกน้องจอมโจรเดอะริปเปอร์